เอา 24 ธันวาคม
ผมเอาไว้พี่เลยครับ
2562 จะมาติดเที่ยงใช่ไหม
ครับ ครับครับถ้างานผมไม่บ่โดนไฟก็เดี๋ยวของไม่เที่ยงถ้าโดนไม่กับ บ่ได้ติดแต่ว่าก็คือเอาของมาเห็นมือนี่เลย
นั่น อีกแล้ว <laughs> บ่มีความมั่นใจเลย
เอาง่ายๆตรงๆก็คือของเห็นมือนี่ครับ
ผมขอไปดูของตอนนี้ได้ไหมบ่ได้อีกแต่ยังว่าบ่เข้าใจ
ไอ้ผมไปก่อนพี่เพราะว่าผมกันนะพี่มือติดมือนี่แม่นบ่ล่ะติดมันบ่ได้ติดโดน
เข้าใจอยู่มันติดบ่โดนนะแต่ผมบ่มั่นใจผมอยากเห็นของผมจ่ายเงินไปแล้ว
ผมแจ้งจับผมเลยพี่ผมบ่ได้ว่า
ผมบ่แจ้งจับไผหรอก
ง่ายๆผมความไปเที่ยวผม
ผมบ่แจ้งจับไผหรอกแต่ผมแค่อยากดูของผมเฉยๆว่าเอาเงินไปซื้อของผมขอแค่ดูของเนี่ยเขาดูบ่ได้บอกว่าซื้อมาแล้วนะ โอ้บ่เข้าใจเลย
ผมก็พี่ผมก็บ่ได้ใช้เวลาผมก็ไป
ก็สร้างความมั่นใจให้ลูกค้านะมี เลื่อนไปเลื่อนมาเราผมขอแค่คุณบอกว่าคุณจะมาทำงานที่นี่เก่าเครื่องมือลงไว้นี่ก็สิเป็นอย่าง คุณอย่างไหนก็ต้องกลับมาเฮ็ดอยู่แล้วบ่แม่นติ โอ้บริสุทธิ์ใจก็เอาไว้รถเครื่องมือก็ได้ เพราะจังไหนก็สิมาเฮ็ดอยู่แล้วเนาะ ขอเบิ่งของแน่ก็บ่ได้ เพิ่งให้วางไหนเว้ย เฮ็ดงานร่วมกันเฮ็ดกันดีๆนะแม่อาจารย์
วาย นั่นคือ
บ่เป็นหยังเจ้าสิเฮ็ดจังไดให้ผมเชื่อใจว่าเจ้าสิมาแท้เอาบอกก็ได้บัตรนะ
ผมมั่นใจว่าผมมาตีที่พี่ให้แพ้มือนี่ก็คือมือนี่ครับ
ครับ เอาหยัง เฮ็ดจังไดผมสิมั่นใจ
ว่าจะเห็นผมคิดว่าจะได้จะสิมั่นใจเอาคือเจ
เจ้าคือว่าไอ้ผมฝากของฝากไว้นี่ก่อนบ่เจ้าสิไปแค่เคลียร์คดีความเจ้าซื่อๆนะ
กับแม่พี่ตู้พวกนี้ผมกับขั้นไปสัว ลูกน้องแล้วปุ๊บเป็นบอกผมไปหาลูกน้องมาเป็นบอก หามันได้เนี่ยผมก็ออกมาแค่สองคนพามันได้เฮ็ดงานเหรียญผมก็ต้องไปงานเหรียญเขาซื้อๆอย่างนี้นะความหมายผมนะ มันได้เชื่อมเหรียญมันก็ต้องได้เอาไปพอตัวก่อนอยู่แล้วพี่ผมก็ตู้เรื่องตู้เนี่ย ถ้าตู้ไฟฟ้าผมบ่ได้ว่าแต่เครื่องไม้เครื่องมือนี่ผมบ่ได้ว่าให้มันตู้กับถังเนี่ยหาไม่ได้ให้ลูกน้องใส่มันต้องได้ใส่อย่างนี้นะความหมายผมนะ
อ๋อ
ถ้าเอาพวกนี้พี่เอาลงเลยผมบ่ได้ว่าเลยครับ
โอ้ผมเอาลงแล้วมันสิ
พวกเครื่องไม้เครื่องมือพวกสมอง
ผมมัดจำเจ้าไปตั้งหลายเจ้าเอาอันนี้มาให้ผมมันดีวางเด้
พวกสว่างสว่านผมมีวัดอีกขั้นผมขาดต้องอยู่ผมก็ยังบ่ได้แล้วทุกต่อไปทุกอื่นน่ะ
โอ้มันก็ไปซื้อเอากับข้าวเดียวเว้ย ผมแค่ขอเบิ้งว่าเจ้าซื้อของให้ผมนี่ยังแค่นั้นเองเจ้าก็บ่ให้เบิ้งเนาะเจ้าสิวางไหน ผมขอเจ้าบัตรประชาชนก็บ่ให้ผมขอขี่ไปเบิ้งของอยู่ร้านตอนเนี้ยที่เจ้าซื้อมาเจ้าก็บ่ให้ผม ไปเบิ้ง
เอาขนาดเอาไงผมนัดกับพี่เที่ยง
ผมเนี่ยเอาเจ้าขึ้นรถไปกับผมไปเปิดประตูให้ผมเบิ้งของซื้อๆเจ้าก็ยังบ่ให้ไป กูก็เลยบ่มั่นใจวะ
โทษครับเรื่องบัตรเลย
เข้าใจอยู่งานเจ้าเจ้าบริสุทธิ์ใจเจ้าก็บริสุทธิ์ใจกับผมนะแม่
งานเป็นงานยากเลยครับตอนนี้ ผมก็บ่ได้นัดพี่โดนผมนัดกับเที่ยงซื่อผมก็บ่ได้ว่า